นะคะ
สักสิบโมงได้ค่ะ
สิบโมงเช้านะคะ
ค่ะ
โอเค แล้วทำการบ้านของครูเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จหมดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วค่ะ
เอามาไหมเอามาไหม อยู่อยู่กับตัวลูกไหมครูจะขอดูหน่อย
อ่า
ไหมโชว์โชว์ทางกล้องก็ได้ลูกตอนนะ สบายดีไหมคะลูก
สบายดีค่ะ
เติมนะ
อ๋อ เปิดกล้องเขา
ใครมั่งคะ อยู่กับอันนี้ซึ่งใครมั่งเอ่ย
อารีฟี่
อ่า
เด็กป๊อ
อ่า
ลูกป๊อปป๊ออัน
โอเค ใส่ผ้าคลุมไม่ใช่ผ้าคลุมนักนักเรียนครูจำไม่ได้ใครเต็มเลย
ตัสนีม
เดี๋ยวป ห้าก็ต้องสอนด้วยนะ เดี๋ยวป ห้าต้องออนไลน์ด้วยนี่ครูจะลองป หกก่อน
ไม่มีไม่มีโทรศัพท์
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ อาจจะอัดวิดีโอแล้วก็สอน ไหนนี่แอนนาดูดูดูกันบ้านหน่อยลูก อ๋อทำข้อไหนไม่ได้มั่งมีไหม ได้หมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้หมดเลย ได้หมดเลยใช่ไหม นะครูครูทำเฉลยทางนี้เลยนะ
ค่ะ
ลูกก็ตรวจเลยนะ อันนี้ dance
ตรวจเลย
อ่า dance
จะ พวกคุณ
คำที่สามอะไรลูก
คำที่สาม What does
คลิกไหมลูกตอบคลิกไหม ใช่ป่ะ
เออ ไม่มี
ตื่นเต้นตื่นเต้น
Hai kok kira meluk ngaji ni.
ลูกเดี๋ยวครูถามก่อน ลูกใช้อินเทอร์เน็ตนี่เสียตังค์ไหม เสียรายเดือนหรือรายวัน
เสีย
ไวไฟ
เสียเป็นชั่วโมงป่ะลูก
ไม่
ครูกลัวลูกเปลืองไง ครูกลัวลูกเปลือง ครูต้องถามก่อนว่าถ้าลูกเสียเป็นรายชั่วโมงเราก็เจอกันแค่ วันละหรืออาทิตย์ละครึ่งชั่วโมงก็ได้
วันละ
เออน้องนี่
ไม่เป็นไรลูกให้น้องมาก็ได้ไม่เป็นไรให้น้องอยู่ในกล้องก็ได้ไม่เป็นไร
วันละครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ
ค่ะกลัวนานๆแล้วจะเสียตังค์เยอะใช่ไหมคะ ไปเสียเป็นรายชั่วโมงใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ จะได้มา ถ้าทางอีกนานนะคะโควิดรอบนี้ อาจจะเจอแบบนี้
ใช่ค่ะ
บ่อยขึ้น
ใช่ไหมคะ
อีกเหรอ
ไร
โอเคไอ้ครูเฉลยต่อลูกในแบบฝึกหัดที่ลูกได้นี่แบบนี้ไหม
ไม่
ไม่เหมือนเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ไหมเอาครูครูเฉลยต่อนะ
ค่ะ
ไม่เหมือนเหรอ อ้าวทำไมไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ใช่ค่ะไม่เหมือนเลย
อ๋อ แป๊บหนึ่ง
ไม่เหมือนเลยค่ะครู
ไม่เหมือนเหรอลูก
ค่ะ
วันที่สปอร์ตนะ
ของลูกได้แบบไหน ตรงสปอร์ตลูกได้สปอร์ตใช่ไหมคะ
โอ้โห
อ๋อ color หรือเปล่าเอ๊ะครูเริ่มงงแล้ว
ใบความรู้เรื่อง วันนี้สปอร์ต
อ๋อ Funny Spot Funny Spot
จนนี่
นะหน้าจอแบบ
ตามา กี้
นี้ไหมลูก
กี้
ได้ไหม
ซิป ปามุมุไอ มุ
ไม่ใช่แน่เลย
กีซิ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 
พอดีครูเตรียมไว้หลายใบงานครูก็เลยงงตอนนี้ ของลูก
ครูคะ
หา
ถ้าแบบอ่าครูปริ้นให้ครูไดมาปริ้นนั้น
ได้
เดี๋ยวแม่จะ ไป ไปนั่นถ่ายต้นฉบับให้
อ่ารอบนี้รอบนี้ผอผอจะให้ให้ใบงานไปชาแล้วนะคะผอจะ
อืม
ค่ะ
ให้ใบงานไป
Kalau nak tu kan nak tengok nak apa tu?
เพราะว่าถึง ถึงน้อง
Mana?
น้องเรียนออนไลน์น้องก็ต้องมีใบงานด้วย
Oke, buat buat lagi ni.
Oh, kau tu, kau tengok.
โอเค
Hmm.
เดี๋ยว
Aja lah tengok.
เดี๋ยววัน หลังครูจะเตรียมในลูกอันนี้ลองลองโชว์ใบงานให้ครูดูหน่อยสิเอาใกล้ๆ
Sedih aja.
Kau ni tu, awak ni.
กล้อง ครูจะดูว่าตัวไหน
Apa? Nak
Mana?
ตัวไหนลูก
Dek,
Lepas tu, buat beli ke?
อ๋อตัวแรก
Apa sih?
โอเค
ได้เว้ย
Mau lagi aku nak เฉลย Aku nak เฉลย lagi.
Aku salah tengok.
ตีเลย
เลขนะ
Nanti bapa apa beli beli kaki. Kaki tak selesai.
ตัวแรกเดี๋ยว
Anu
Hmm, tak apa apa-apa beli kaki. Jangan main itu. Semua halal.
ไม่มีสี อ๋อนี่โอเคสงสัยครูไม่ได้ใส่มา ไม่เป็นไรอันนี้ครูให้ดูก่อนละกันว่า ใบงานที่สองเป็นยังไงใบงานที่สองจะเป็นตัวนี้นะลูกนะ
ใช่
สอง ไอ้หน้านี้ลูกได้ยัง หน้านี้ลูกได้ยัง
ยังไม่ได้เรื่องอะไรนะ
ยังไม่ได้นะคะ น่าจะเป็นน่าจะเป็นสัปดาห์ที่สองอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวผอจะนัดนับงานอีกทีนะ
เรื่องอะไร บ้าง
ว่าเอางานวันไหนนะคะ
ค่ะ
รอวันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยครูลองระบบ ดูว่า
ค่ะ
ช้าไหมเสียงครูช้าไหมวิดีโอชัดไหม
ชัดเจนค่ะ
อ๋อมากาเซขอบคุณมากค่ะอินชาอัลลอฮ์เจอกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวค่อยนัดเวลานะ
ย่า
ช่วงเช้าใช่ไหมคะ
โต
ประมาณสิบโมง
ค่ะค่ะค่ะช่วงสิบโมงนั่นเด็กเยอะ
อ๋อโอเค แล้วแล้วนี่ไอ้นาลูกว่างกี่โมง อย่าลืมเปิดไมค์ลูก <laughs> ว่ามีการถามแม่ด้วย <laughs> ว่างกี่โมงลูก เอาที่ลูกสะดวก บางทีวันหนึ่งครูอาจจะจัดหลายรอบ
ใช่ เช้าเย็นก็ได้ค่ะเด็ก
ตอนหน้าลูกตอนหน้าว่างกี่โมง
ตอนนั้นก็ว่างอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อ
อยู่กับอาจารย์เลย
โอเค อินชาอัลลอฮ์ แบบนี้สะดวกไหมคะ
ค่ะ
ถ้าครูสอนแบบนี้สะดวกไหม
สะดวกค่ะ
สะดวกนะ บางทีใบงานบางอย่างน้องงงๆก็มาถามครูได้
เด็กก็เขาจะได้เจอหน้าครูเห็นหน้าครู
อืม ครูก็อยากเจอหน้าเด็ก
อ่าแต่ พอเรียนทางไลน์ ยูทูบนั้น
ค่ะ
เขาก็บอกบอกบอกแต่เราไม่ได้เข้าใจจะถามก็ไม่ได้
ใช่ ใช่
อืม
โอเคไหมคะเรียนแบบนี้
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคเนาะ
โอ
คุยกันได้อะไรกันได้ แต่อาจจะไม่ทุกคนไม่เป็นไร เราก็เอาวิดีโอนี้แหละ อัดลงไลน์อีกทีหนึ่งให้ให้เพื่อนที่ไม่สามารถ ออนไลน์ได้ขนาดนั้น
แล้วแล้ว อื่นนี่เรียนแบบนี้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ห้องห้อง ห้องปหนึ่งปสองปสามนั้นเรียนแบบนี้ไหมคะ
ก็ผอให้นโยบายมาว่า คืออยากจะให้สอนแบบเหมือนอยู่ในห้องเรียนนั้น
ค่ะ
ผอให้นโยบายมา แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทุกคนอยู่เอ่อความพร้อมของแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน เราก็เอาเท่าที่ได้แล้วก็เสริม เสริมอย่างอื่นไปด้วย อยากเจอหน้ากันบ้างเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้เจอกันเลย
เออค่ะ
โอเค มากาเซ่ขอบคุณมากๆค่ะค่ะ
ครูก็ไม่ ไม่กล้าลง
แม่มีอะไรจะถามไหม
ค่ะค่ะไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อถ้ามีอะไรนึกขึ้นได้ทีหลังแม่ก็ฝากทางไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะเอาวิดีโอนี้
ค่ะ
ลงไลน์นะ ให้ดูว่าเราเรียนการเรียนการสอนของเราเป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ terima kasih ขอบคุณมากมากๆค่ะสลามอะลัยกุม
Terima kasih. Salam.